ทักทายยามสายๆกับเพื่อนๆตอนนี้3:30นะครับ ผมมาตัดอ้อยไปคั้นน้ำนะครับ ก็จะกลับบ้านไปกินข้าวนะครับ ก็เลยจะถ่ายอัปเดตมีคนช่วงนี้มีคนสอบถามอ้อยเวียดนามมา 3-4 คนนะครับ ก็เลยบอกว่า มันยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะเดี๋ยวรออีกสัก หน่อยนึงให้มันมีป้องนะเดี๋ยวผมตัดให้เลยนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นอ้อยเวียดนามนะครับ ตอนแรกผมปลูกผมจำไม่ได้มันอยู่ตรงไหนกับเหลืองเกษตรศาสตร์ผมปลูกชิดกันไงแล้วตอนเล็กๆก็มันคล้ายกันหมดอะอ้อย <laughs> ผมจำไม่ได้ ตอนนี้มันก็เริ่มโตขึ้นมาเนี่ยฮะนี่เอาเวียดนามตรงนี้โซนนี้ นี่เหลืองเกษตรศาสตร์ก็ติดกันไปตรงนั้น มันคล้ายกัน <laughs> มันยังเล็กมันดูคล้ายๆกันตอนนี้มันเริ่มโตเริ่มชัดแล้วเพราะว่า กาบใบนะครับกาบมันจะออกนวลๆตอนเล็กมันจะออกนวลๆแบบนี้ นะครับ เอาก้อนไหนเอาก้อนนี้ก็ได้อะก้อนนี้ เดี๋ยวก้อนนี้ดีกว่า ส่วนนี้ดีกว่ามันชัดดี นะครับ มันจะมีป้องแล้วยกำลังล่างย่างป้องแล้วบางลำก็มีป้องไปแล้ว เดี๋ยวลอกให้ดู เอาลอกกาบก้อนนี้แล้วลำนี้แล้วกัน นะครับ นี่ครับมีป้องแล้วครับ มันจะนวลมากแล้วก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่จะ ไม่คล้ายสุพรรณนะครับมันจะไม่คล้ายสุพรรณเลย มันจะออกนวลๆเหมือนอ้อยอาเค อ้อยอาเคก็อ้อยเวียดนามอ้อยเมลกเมซาเนี่ย ผมแยกกันแทบจะไม่ออกเลยผมก็ยังสงสัยมันเป็นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าผมก็ยังงงอยู่เนี่ย รสชาติก็คล้ายกัน มันจะหวานคล้ายน้ำมะพร้าวมี อีก3 สัปดาห์น่าจะ มี3ป้อง 3-4 ป้องตัดกำลังสวยเลย สิ้นเดือนนะสิ้นเดือนพฤษภาเนี่ย น่าจะเป็นป้องตัดอ่อนๆสวยๆได้อยู่ นะครับ นี่ครับอ้อยเวียดนาม ส่วนใบก็คมใช้ได้นะครับคมใช้ได้เลยแต่ว่า มันไม่คมเท่าสุพรรณแล้วก็มัน ไม่คาย ไปมันไม่คาย สัมผัสผิวหนังได้ไม่คาย คมอยู่แต่ไม่คมเท่าพวกตระกูลสุพรรณ สุพรรณ1สุพรรณ50อันนี้โอ้โหคม ใบคม แต่อ้อยเวียดนามอ้อยเมียลกเหมยเซานะครับ มัน ลำมันจะแข็งหน่อยนะครับลำมันจะแข็งหน่อยเวลาคั้นแนะนำให้ผ่านะครับแนะนำให้ผ่าแต่รสชาติน้ำมันดีมันโอเค แต่เหมาะสำหรับปลูกในที่ที่น้ำไม่ท่วมขัง นะครับปลูกที่น้ำไม่ท่วมขังถ้าปลูกน้ำขังเนี่ยน้ำจะไม่สีน้ำจะไม่สวย ที่ผมปลูกมาน่ะนะเพราะว่ามัน ผมว่าอ้อยแทบจะทุกพันธุ์แหละถ้าโดนน้ำแช่สีไม่สวย ซึ่งมันจะส่วนใหญ่มันจะเป็นในอ้อยลักษณะที่ว่า อ้อยเนื้อตัน เวียดนามอ้อยเป็นอ้อยเนื้อตันนะครับเป็นอ้อยที่ไม่มีไส้กลวงไม่มีความกลวงในเนื้ออ้อย นะครับมันจะเป็นเนื้อที่ตันไปเลย แล้วเหมือนพวกอ้อยโรงงานนะอ้อยขอนแก่น3อ้อย อะไรพวกนั้นน่ะที่มันจะเนื้อด้านในมันจะตันไปเลยนะครับนั่นแหละ คราวนี้อ้อยพวกนั้นน่ะเวลามันถูกแช่น้ำนานๆน่ะ มันจะเกิดเป็นการ น้ำก็จะเข้าไปแช่ในลำคือมันอิ่มน้ำ แล้วมันจะเกิดเป็นเสี้ยนครับ มันเป็นเหมือนเสี้ยนเหมือนใจมัน เป็นเส้นๆนะครับเป็นเส้นๆเป็นสีคล้ำ เนื้ออ้อยจะเป็นสีขาวสีเหลืองอะไร สีออกโทน ขาวอมแบบนวลๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเนื้ออ้อยน่ะนะแต่ว่าเวลามันโดนแช่น้ำมากมันชุ่มเกินไป มันจะเกิดเสี้ยนอันที่ผมปลูกมานะแล้วผมเห็นมาสำหรับอ้อยเวียดนามเวลา โดนแช่น้ำมันจะมีเสี้ยนอยู่นะครับ เสี้ยน เหมือนกับว่าเส้นใหญ่เส้นนั้นมันแช่น้ำนานเกินไปอะไรประมาณนั้นอันนี้ผม พูดเอาเลยพูดเอาจาก ที่สังเกตเห็นนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะหรืออาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้แต่เท่าที่เห็นโดนแช่น้ำแล้วจะมีเสี้ยน นะครับ กอมันมีกอหนึ่งที่โดนน้ำขังบ่อยก็เลย มีเสี้ยนแต่กออื่นที่อยู่บนโคกไม่โดน น้ำขังเนี่ยแรงๆสักหน่อยเนี่ยโอ้นี่ใช้ได้เลย อันนี้คือน้ำสวยนะครับ แล้วก็ สีน้ำถ้าไม่โดนท่วมขังก็โอเคนะถือว่าใช้ได้ รสชาติดี นะรสชาติดีเป็นเอกลักษณ์เป็นหอมคล้ายๆน้ำมะพร้าว นะคล้ายๆน้ำมะพร้าวน้ำหอมแต่ สิ่งที่ผม เป็นข้อด้อยของมันคือผมไม่ชอบอ้อยลำแข็งเกินไป นะผมชอบอ้อยที่อ้อยอ่อนๆเพราะว่า คือถ้ามันอ่อนเนี่ยเวลาเราคั้นมันก็ง่ายใช่ไหมแต่ถ้าเวลามันแข็ง เวลาคั้นมันก็ ต้องผ่า หรือ อาจจะทำให้แบบ การทำงานของเครื่องคั้น หนักขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็แล้วแต่มันก็คั้นได้นะขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนความชอบของแต่ละคนแต่ถ้าใครเอาเรื่องรสชาติแล้วก็โอเคนะครับถ้าคนชอบ แต่ผมถ้าชอบอ้อยคั้นน้ำ รสชาติที่อ้อยคั้นน้ำที่ผมชอบกินผมชอบไอ้นี่ ผมชอบ พวกสิงคโปร์โบราณ สิงคโปร์โบราณ พวก สีสำโรง พวกอ้อยไต้หวันแต่อ้อยไต้หวันนี่อร่อยจริงๆยอมรับว่าอร่อย ที่สุดสำหรับผมนะอ้อย จะเขียวจะขาวจะเหลืองไต้หวันอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ใครจะเรียกกันแหละอร่อยจริงๆอร่อยทุกอย่างที่เขาเรียกเลยนะครับ อร่อยมากๆแต่มีอย่างหนึ่งเขาบอกว่าแดงมาเลยนี่ก็อร่อยสุดๆเหมือนกันแต่ก็ยังไม่เคยเพราะว่าปลูกยังไม่โตนะครับผมปลูกไว้อยู่ประมาณ10 กอ โอเคอันนี้มาอัปเดตอ้อยเวียดนามถามมา 3-4 คนนะก็เลยมา ถ่ายให้ดูว่าประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าจะสูงที่สุดก็มีกอนี้แหละเนี่ย กอนี้สูงที่สุด สูงเกือบเกือบเท่าอ้อยสุพรรณหนึ่ง อันนี้เป็นอ้อยสุพรรณหนึ่ง ในนี้มีสายน้ำผึ้งนี่แหละโตไว กับสุพรรณหนึ่ง เขียวลาวก็ใช้ได้นะ เขียวลาวก็ ไวเหมือนกันนะครับเนี่ย เขียวลาวก็ น้องๆ อ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้เลย ถือว่าโตดีใช้ได้นะโตดีใช้ได้ แต่กอไม่ดกมาก กอไม่ดกมากแต่มันจะ เป็นอ้อยยาวครับอ้อยขึ้นตรง สายน้ำผึ้งเนี่ยตอนนี้ยังไม่แตกกอเท่าไหร่ แต่สักพักครับโอ้โหบุบเป็นตะไคร้เลย อ้าวโอเคกลับมาที่เวียดนามโอเคอัปเดตประมาณนี้นะครับนี่เวียดนาม ใบ ไม่คันไม่คายนะครับใบเกลี้ยง โอเคถ้าใครอยากได้ก็อีกเดือนหนึ่งอะสิ้นเดือนพฤษภาเล็มตัดได้เลย นะครับเล็มตัดได้เลย คือไม่ได้เสียดายไอ้ ว่าต้อง ตัดให้อะแต่ว่า อยากให้ลำหนึ่งไม่ได้หลายๆท่อนนะคนสั่งบางที สั่งคนหนึ่งอีก2คนไม่ได้อย่างเงี้ย <laughs> ให้ผมตัดผมก็ตัดได้แต่ว่าอีก 2-3 คนมันจะไม่ได้กันนะเพราะผม ปลูกอยู่ทั้งหมดตอนนี้10ได้มั้ง10ประมาณ10กอได้ เหลือไว้เท่านี้แหละเพราะว่า เอาพอมีพันธุ์ก็พอเพราะว่าผมมีอ้อยคั้นน้ำหลักของผมแล้ว นะครับผมมีอ้อยคั้นน้ำที่ผมตั้งใจที่จะขยาย เช่นนางนวลเหลืองเกษตรสุพรรณหนึ่งของผมเนี่ยอันนั้นผมขยายแน่นอนแต่พวกเนี้ยพวก ของแปลกๆอะไรพวกเนี้ยอ้อยเวียดนามอะไรรสชาติที่มันเฉพาะทางอย่างเงี้ย ก็มีไว้ประมาณหนึ่งพอติดสวนนิดหน่อย นะครับ เพราะผมได้ลองแล้วว่าอ้อยพันธุ์ไหนที่มันทนแล้งที่สุดเลยที่ปลูกมา นางนวล นางนวลทนแล้งยิ่งกว่าสุพรรณอีก ทนแล้งไม่พอแถมมันยังโตต่อได้อีกนะสุพรรณมันถ้าขาดน้ำมันยังมีชะงักแต่นางนวล แต่ไอเนี่ยแถวเนี่ยอ้อยนางนวลอ่ะขาดน้ำมันยังโตต่อได้ผมก็ยอมเหมือนกัน เพราะนั้นผมขยายต่อเลยเราไม่ออกดอกเลย โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ